องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้น นิรันดร องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลสมาร บ่มีมนต์ มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุ ที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาป บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้น นิรันดร ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ทินโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัสสภาหุภา อุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระเฮิมหาน แสนเสกสารา วุฒประดิษฐ์ กาลคิด จรนรา รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนินทาสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเนืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลและไพบูลย์ ทานาที่ธรรม มวิธิกู ชนะนมมโนตา ด้วยเดชะสัต จวาจนา และนามา มีองค์สาม ขอจง นิกร พลสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อริวิเศษ พลเดชะเทียมมา ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริเมนมุนินทร ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยนต์และก้าวกับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา